คะก็เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็เข้าสู่เว็บไซต์นะคะที่ปรากฏในจอนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ระบบจะเข้ามานะคะสู่หน้าของปฏิทินผลผลิตทางด้านการเกษตรนะคะ รอสักครู่นะคะ เราก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะของแต่ละอำเภอ พร้อมกับรหัสผ่านนะคะของแต่ละอำเภอที่ได้รับไปนะคะ ในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมี user name แล้วก็ password พอเข้ามาก็จะเห็นว่าหน้าตาจะเป็นหน้าตานี้นะคะ แถบทางซ้ายมือเราเลือกเป็นข้อมูลพื้นฐาน พอเราเห็นนี้เบื้องต้นเราต้องเริ่มจากการบันทึกข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะอันนี้นะคะเลือกตำบลอำเภอหนองมะโมงมา คลิกเข้าไปนะคะ ตรงเพิ่มข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นว่าให้บันทึกในเรื่องของครัวเรือนเกษตรกับอะไร ในส่วนของครัวเรือนเกษตรนะคะ เราก็จะนำข้อมูลนะคะจากการขึ้นทะเบียนทบกนะคะมาใช้เข้าไปตามรหัสเนาะไปตรงรายงานเลือกทบกศูนย์หนึ่งขีดสามนะคะเลือกอำเภอเรานะคะ แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดข้างหน้าก็จะมีรายละเอียดของข้อมูลครัวเรือนเกษตรกรนะคะ ก็บันทึกลงไปนะคะ ให้ครบทุกตำบลนะคะ ก็เราก็จะเลือกดึงข้อมูลจากตรงนี้มาใช้งานนะคะ อันนี้เป็นการกรอกข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรนะคะกรอกลงไปให้ครบทุกตำบลนะคะ เมื่อครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของพื้นที่การเกษตร ในส่วนของพื้นที่การเกษตรเนี่ยเราก็มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐานไว้อยู่แล้ว ไปดึงข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินมาใช้ในการกรอกข้อมูลนะคะ ก็กรอกให้ครบทุกตำบลเหมือนเดิมนะคะไล่กรอกไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรเมื่อเรียบร้อยแล้วกดบันทึกนะคะ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งในกรณีแบบนี้ก็คือเราจะต้องไม่ใส่อักขระใดๆลงไปนะคะ ใส่เฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะคะ ลบออกให้หมดนะคะ ลบแล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งยืนยัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของ อ่าเวลาเราบันทึกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมจะปรากฏข้อมูลขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าต้องการที่จะ เรียบร้อยแล้วไม่แก้ไขอะไรก็กดส่ง ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขข้อมูลที่บันทึกไปแล้วกันบ้าง อ่ามาเลือกนะคะชนิดสินค้านี่แก้ไข ปุ๊บปุ๊บ เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไหมอ่ะก็ลองเปลี่ยนนะคะก็ลบลบได้เลยลบแล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ พอบันทึกเรียบร้อยก็จะทำขั้นตอนเดียวกันกับในตอนที่บันทึกก็คือว่าเราก็ กรอกข้อมูลทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ ไปกด บันทึกข้อมูล ถ้าบันทึกต่อก็กดบันทึกแล้วก็ จะดำเนินการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ จัดทำปฏิทินข้อมูลขอบคุณค่ะ